จับตาที่ดินจังหวัดนี้ให้ดีนะครับ เพราะว่าราคาประเมินเนี่ยโตกว่า ห้า เท่ารวมถึงซื้อขายกันวาละ หนึ่ง ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บรรดาเจ้าสัวบรรดาบิ๊กแบรนด์เนี่ยต่างเอาเงินมาลงตรงนี้สร้างโปรเจกต์ mixed use กันมากมาย รองรับพวกฟรีวีซ่านะครับ เกิดอะไรขึ้นบอกเลยว่าใครมีที่ดินเนี่ยโชคดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะ นี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับ การันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะ และเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับ การันตีความพึงพอใจนะครับ ถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมครับผมนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับคุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับเพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยราคาประเมินพุ่งสูงถึง ห้า เท่านะฮะแล้วก็ขายกันตารางวาละ หนึ่ง ล้านไปแล้วครับหากเราพูดถึงจังหวัดที่โดดเด่นราคาแพงๆก็อาจจะนึกถึงกรุงเทพมหานครแล้วก็ทางภูเก็ตถูกไหมครับแต่ที่นี่เนี่ยถือว่าไม่แพ้ภูเก็ตเลยนะฮะเรียกว่ามีข้อดีระหว่างทั้งกรุงเทพและภูเก็ตเข้าร่วมด้วยกันนะครับกล่าวคือเป็นเมืองท่องเที่ยวที่โดดเด่นนะครับอยู่ใกล้กรุงเทพเนี่ยแค่ไม่กี่ชั่วโมงก็ขับรถมาถึงแล้วเป็นทะเลอีกทั้งยังเป็นที่อยู่อาศัยของแหล่งอุตสาหกรรมทางฝั่ง อี อี ซี อีกด้วยครับล่าสุดเนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับหลังเหตุการณ์โควิดที่ผ่านมานะฮะชาวต่างชาติแห่ซื้อพูลวิลล่าพัทยาให้กลายเป็นบ้านหลังที่สองนะครับตะลึงราคาที่ดินพุ่งตารางวาละหนึ่งล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งเอาจริงๆนะครับหนึ่งล้านบาทต่อตารางวาเนี่ยคิดเป็นไร่นะก็คือสี่ร้อยตารางวาอยู่ที่ สี่ร้อย ล้านบาทนั่นเองนะครับราคาเนี่ยสูสีกับทางหาดป่าตองที่ภูเก็ตเลยนะครับอย่างแรกเลยครับว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่ทางรัสเซียนะครับก็ต่างหนีเรื่องของสภาวะสงครามการคว่ำบาตรการ sanction ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะไปทางภูเก็ตนะครับแต่พัทยาเนี่ยมีข้อดีนิดนึงคือว่าราคาเนี่ยนะครับยังค่อนข้างถูกกว่าภูเก็ตค่าครองชีพก็ถูกกว่านะครับอันเนื่องมาจากพัทยาเนี่ยต่อให้มันเป็นหาดก็จริงแต่ว่ามันยังมีความทดแทนได้ของที่ดินนะครับไม่จำกัดเหมือนกับทางภูเก็ตที่เป็นเกาะแล้วก็เป็นภูเขาค่อนข้างเยอะพัทยาเนี่ยยังขยายไปยังเป็นชลบุรีนะครับเป็นระยองเป็นสัตหีบเป็นบางสะเรบริเวณใกล้ๆก็มีพื้นที่ใช้พัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยได้ค่อนข้างเยอะครับทำให้ยักษ์อสังหาของไทยเรานะครับแบรนด์ดังๆเลยนะฮะอย่างเช่น เอ ดับเบิลยู ซี ครับก็เป็นบริษัทในเครือของคุณเจริญนั่นเองนะครับรวมถึง เอ็ม คิว ดี ซี ครับในเครือของทาง ซี พี นะครับแล้วก็ทาง Land and House ครับต่างลงมาเล่นโปรเจกต์ Mixed Use ที่พัทยานะครับมูลค่ารวมกันกว่า สามหมื่น ล้านบาทเลยนะฮะก็เรียกว่าชิงกำลังต่างชาตินะครับแล้วก็เป็นบ้านหลังที่สองครับซึ่งหลายคนไปเที่ยวเนี่ยก็ได้เห็นตัว Terminal ยี่สิบเอ็ด ที่พัทยานะครับมูลค่ากว่า หกพัน ล้านนะตัว Aquatique พัทยาโปรเจกต์นะครับมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้าน วงอมาตบีชเนี่ยนะครับอยู่ที่ สามพัน ล้าน แล้วก็ไอคอนสยามพัทยาโปรเจกต์นะครับของทาง เอ็ม คิว ดี ซี เนี่ยไปถึง หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญครับคือเมื่อก่อนคิดถึงห้างในพัทยานั้นก็นึกถึงพวกเซ็นทรัลพัทยาอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เป็น community mall ที่ก็ค่อนข้างเล็กๆนะครับแต่วันนี้เนี่ยไม่ใช่แล้วนะครับทั้ง ทเวนตี้วัน ทั้งไอคอนสยาม หรือไม่ฝั่งของตัวแบรนด์ใหม่ของเซ็นทรัลก็ไปบุกพัทยาเพิ่มขึ้นครับคือต้องบอกกับพัทยาเนี่ยมันจะต่างจากเมืองท่องเที่ยวอื่นๆเช่นทางภูเก็ตหรือว่าตัวเชียงใหม่นะครับก็คือพัทยาเนี่ยค่อนข้างใกล้กับ อี อี ซี ซึ่งเป็นแหล่งนิคมอุตสาหกรรมนะครับเช่นระยองเองเนี่ยคนที่ทำงานแถวนี้เนี่ยถือว่ามีเงินเดือนสูงอันดับประเทศไทยเลยนะครับรวมถึงมีแรงงานต่างชาตินะครับมี expat เข้ามาอยู่แถวนี้ค่อนข้างเยอะด้วยแต่เนื่องด้วยที่เป็น expat เนี่ยต้องการอยู่ในแวดล้อมที่มันมีสันทนาการ entertainment นะครับมีแวดล้อมที่มันค่อนข้างดีอะโรงเรียนนานาชาติซึ่งการอยู่ระยองหรือแถบนิคมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์นะครับซึ่งบางคนก็อาจจะอยู่ศรีราชานะครับบางคนอยู่ทองหล่อเลยก็มีและอีกที่หนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือตัวพัทยาเพราะอยู่ค่อนข้างใกล้ครับดังนั้นโซนพัทยาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งนะครับในแหล่งของคนทำงานที่ expat แถวนี้ด้วยนะซึ่งตำแหน่งงานแค่นิคมเดียวอย่างเช่นอมตะนครเนี่ยมีกว่า หกแสน ตำแหน่งนะครับไม่ต้องคิดจินตนาการเลยว่ามันต้องการคนอยู่อาศัยมากมายขนาดไหนครับอีกทั้งเมืองพัทยานะครับยังเดินทางค่อนข้างง่ายมาจากกรุงเทพมหานครด้วยทำให้มีนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยเดินทางมาค่อนข้างเยอะนะครับจะต่างจากภูเก็ตนิดนึงที่แบบต้องนั่งเครื่องบินไปเนี่ยทำให้การเดินทางในเชิงของการขับรถเนี่ยไม่ได้สะดวกเท่ากับพัทยาโดยเฉพาะคนกรุงเทพนั่นเองครับตอนหลังก็มีการสร้างมอเตอร์เวย์ขยงขยายกันไปไกลแล้วนะครับการเดินทางเนี่ยสะดวกกว่าเมื่อก่อนเยอะมากๆครับอีกอย่างนึงเนี่ยโปรเจกต์ อี ซี เนี่ยรัฐบาลเองก็ยังผลักดันให้มันไปอย่างมากขึ้นนะครับเช่นรถไฟเชื่อมสามสนามบินนะฮะอู่ตะเภาดอนเมืองสุวรรณภูมิซึ่งฝั่งอุตภเปาเนี่ยก็มีการอัปเกรดขยายสนามบินตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยโครงข่ายของทางภาครัฐเองนะครับเม็ดเงินกระตุ้นของพัทยาเองรวมถึงนโยบายเช่นฟรีวีซ่าชาวจีนรวมถึงนะครับในภาคการท่องเที่ยวที่เน้นชาวไทยเองก็ตามเนี่ยพัทยาก็ได้รับการกระตุ้นตรงนี้ค่อนข้างมากเลยครับอีกทั้งตัวพัทยาเองก็มีการทำหาดพัทยาที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับขยายชายหาดเนี่ยนะฮะความยาวกว่า สองจุดแปด กิโลครับถูกขนานนามว่าเป็นไมอามี่เมืองไทยเลยทีเดียวฮะส่วนตัวผมในมุมของคนอสังหาเนี่ยถือว่าชอบมากๆนะครับก็คือไข่แดงในเมืองท่องเที่ยวเนี่ยก็คือชายหาดนั่นเองนะจะสังเกตว่าเป็นโซนที่แบบมีคนเดินนักท่องเที่ยวเนี่ยเดินไปเดินมาอาบแดดเล่นน้ำเล่นทะเลค่อนข้างเยอะนะครับ traffic ดีมากเลยลองนึกถึงตรงสยามสแควร์ก็ได้ครับที่มีถนนคนเดินคนเดินเยอะๆถูกไหมครับแต่ที่นี่เนี่ยขยายได้อีกอะมูลค่าเนี่ยเพิ่มอย่างมหาศาลนะครับลงทุนเนี่ยเทียบกับมูลค่าที่ได้มาเนี่ยถือว่าน้อยมากๆครับทำให้บริเวณหน้าหาดเนี่ยยิ่งคึกคักขึ้นไปใหญ่เลยความกว้างเนี่ยกว้างขึ้นถึงสามสิบห้าเมตรเลยทีเดียวนะครับและแน่นอนนะครับว่าจากโครงการพื้นฐานที่มีมากมายนะครับแล้วก็ความหนาแน่นในนิคมอุตสาหกรรมที่เติบโตขึ้นเนี่ยนะครับชลบุรีเนี่ยกลายเป็นจังหวัดที่มีราคาประเมินพุ่งอย่างรวดเร็วนะครับพุ่งสูงกว่า ห้า เท่าเลยทีเดียวครับก็เรียกพุ่งแรงที่สุดในเขตของ อี อี ซี เลยก็ว่าได้ครับโดยราคาประเมินที่แพงที่สุดนะครับก็คือตรงเลียบหาดพัทยานะครับหรือว่าตรงสายหนึ่งนั่นเองนะครับอยู่ที่ สองแสน บาทต่อตารางวานะนี่คือราคาประเมินนะครับแต่ขายจริงเนี่ยทะลุไปเยอะแยะมากกว่านี้เยอะนะครับ หกเจ็ด แสน หรือบางที่อาจจะเป็นหลักล้านก็ได้นะแต่เขาไม่ค่อยขายกันนะครับซึ่งพอโครงสร้างพื้นฐานมันเข้าอยู่ในโซนนี้มากยิ่งขึ้นนะครับทำให้ตลาดบ้านเนี่ยอาจจะมาอยู่แถบนี้มากก็ได้นะครับเพราะว่ารถไฟความเร็วสูงมันมาแล้วถูกไหมฮะการจะเข้าสู่กรุงเทพมหานครเนี่ยอาจใช้เวลาไม่ถึงชั่วโมงซะด้วยซ้ำซึ่งจากการรายงานนะครับอาจใช้เวลาเพียงแค่ครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ไปถึงแล้วนะครับหากเราอยู่ในบริเวณแถบนี้ดังนั้นนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งสำคัญก็ได้เพราะว่ากรุงเทพเองเนี่ยราคาก็ค่อนข้างแพงและไลฟ์สไตล์ก็เป็นแบบคนเมืองนะครับจะต่างจากพัทยานิดนึงที่เป็นไลฟ์สไตล์ของคนท่องเที่ยวคนพักผ่อนอากาศดีทะเล และราคาบ้านเนี่ยยังคงไม่ได้แพงเมื่อเทียบกับในกรุงเทพนะครับที่เป็นบ้านหลังใหญ่ๆดังนั้นการอยู่แถบนี้เป็นบ้านหลังที่สองแล้วก็เดินทางเข้ากรุงเทพก็เป็นเรื่องน่าสนใจเหมือนกันครับซึ่งทาง Habitat เนี่ยนะครับก็มองว่าวิลล่าหรูคอนโดพวกนี้จะมาแรงนะครับแล้วก็ว่าอีกประมาณ สี่ถึงห้า ปีนะถ้าโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เสร็จเนี่ยนะครับจะเปลี่ยนแปลงพัทยาอย่างเห็นได้ชัดเลยกล่าวคือจะมีคนอยู่แถบนี้แล้วก็เดินทางผ่านรถไฟเนี่ยมากขึ้นครับซึ่งเทรนด์เทรนด์นี้นะครับไม่ได้มีแค่ทางภาครัฐครับแต่ว่าบิ๊กแบรนด์ยักษ์ใหญ่เนี่ยฮะในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ตบเท้าเข้ามาเยอะด้วยนะอย่างเช่น Terminal Twenty One นะครับอยู่ตั้งตรงพัทยาเหนือนะครับเมื่อก่อนพัทยาเหนือเนี่ยก็จะดูเงียบๆเหงาๆหน่อยนะครับเมื่อเทียบกับพัทยากลางนะแต่พอมีเทอร์มินอลที่เป็นห้างใหญ่ในโซนนี้แล้วเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าคึกคักเป็นอย่างมากนะครับรวมถึงในฝั่งของเทอร์มินอลเนี่ยยังเอาตัว Space นะครับที่เป็นโรงแรมด้วยนะมาตั้งในบริเวณใกล้เคียงกันอีกด้วยครับก็เป็นโรงแรมในเครือของ Grand Center Point ของทาง แอล เอช Land and House นะครับซึ่งนี้เป็นสวนน้ำอลังการมากๆเลยอยู่ตรงพัทยาเหนือ ซึ่งต่อคืนเนี่ยไม่ธรรมดานะครับราคาเป็นหมื่นเลยฮะถ้าในฝั่งของตัว Land House เองก็มีโปรเจกต์ใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นตัว Grand Center Point Space พัทยาตรงนี้นะครับแล้วก็ตัวเทอร์มินอลพัทยาครับรวมกันเนี่ยก็มูลค่าน่าจะมา หมื่น ล้านบาทได้เลยครับซึ่งสองโปรเจกต์ตัวนี้ทำให้ทางพัทยาเหนือเนี่ยดูคึกคักขึ้นมามากมายเลยทีเดียวและยังไม่พอนะครับยังมีโครงการของเครือ เอ ดับเบิลยู ซี นะครับก็เป็นเครือของคุณเจริญนั่นแหละนะฮะชื่อโครงการ Aquatic พัทยานะทำให้ตั้งเนี่ยถือว่าสุดยอดมากก็คือหนึ่งฮะติดหาดเลยครับสองคือมันอยู่ตรงแถบพัทยาเหนือนะครับก็เรียกว่าไม่ได้ไกลจากตัวเทอร์มินอลตะกี้นี้นะฮะเป็นโปรเจกต์ mixed use นะครับแล้วก็ดึงเครือโรงแรมของ ไอ เอช จี เนี่ยเข้ามาบริหารด้วยครับซึ่งจะเป็นตัวโรงแรมหรูนะฮะแบรนด์ที่ชื่อว่า Vignette ครับก็เรียกว่าเป็นโรงแรมติดหาดเลยนะฮะซึ่งทำเลเนี่ยก็สุดยอดมากๆอีกด้วยครับยังไงก็รอชมเลยนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนนะครับแต่บอกเลยว่าถ้าเป็นมือของ เอ ดับเบิลยู ซี แล้วเนี่ยไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะครับใครอยู่พัทยาเนี่ยต้องบอกเลยว่าโชคดีมากๆครับมูลค่าเนี่ยนะครับกว่า หมื่น ล้านเลยทีเดียวนะและในโปรเจกต์นี้เนี่ยมีโรงแรมหรูอยู่ ห้า แห่งด้วยกันด้วยนะครับและไม่พอนะครับในฝั่งของทางกลุ่มเซ็นทรัลเนี่ยก็ปักหมุดแลนด์มาร์คใหม่ตรงวงอมาตบีชวิลเลจครับเป็นมอลล์ริมหาดแห่งแรกเลยนะฮะอันนี้น่าสนใจมากนะครับก็คือตรงวงอมาตเนี่ยจะเป็นโซนที่มี beach ส่วนตัวนะปกติถ้าเราไปพัทยาจะเห็นว่ามันมีถนนคั่นก่อนถึงจะเป็นชายหาดถูกไหมครับแต่ว่าในโซนวงอมาตเนี่ยจะเป็นแบบที่ดินส่วนบุคคลก่อนแล้วก็เป็นตัวทะเลโลหาดนั่นเองทำให้ได้ feel แบบว่าเอ่อโรงแรมริมหาดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าเครือเซ็นทรัลเนี่ยเขามีโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์มิราจบีชรีสอร์ทอยู่แล้วนะครับตรงเนี่ยนะฮะตรงหาดวงอมาตตรงนี้เลยครับเห็นภาพใช่ไหมว่าเป็นถนนตรงนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็เป็นตัวโรงแรมแล้วก็ติดหาดเลยครับเป็นพื้นที่ติดหาดส่วนตัวครับซึ่งก็ถือว่ามีไม่น้อยที่จะมีหาดส่วนตัวแบบนี้นะครับตัววงอมาตเนี่ยค่อนข้างอยู่ใกล้นะครับกับตัวเทอร์มินอลนะมันก็ไม่ได้ไกลมากก็คือเถิบจากตัวพัทยาเหนือเนี่ยก็เป็นวงอมาตแล้วนะครับก็หมายความว่าตรงแถบแถบข้างบนบนตอนเหนือของพัทยาตรงนี้เนี่ยก็มีโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะเลยทั้งเครือเซ็นทรัลเครือ แอล เอช Land House แล้วก็ในฝั่งของทาง เอ ดับเบิลยู ซี นะครับแล้วยังไม่พอนะครับมีกลุ่มของ เอ็ม คิว ดี ซี ที่จะมาเปิดไอคอนสยามในแถบนี้ด้วยนะครับเขามีที่ดินติดริมทะเลอยู่ที่ หก สิบถึงเจ็ดสิบ ไร่เลยนะครับแล้วก็มีที่ที่ไม่ติดทะเลอีกเนี่ยหลายร้อยไร่ในแถบนาจอมเทียนเนี่ยนะฮะแล้วก็อยู่แถบองโอเชียนมารีนาเนี่ยนะครับจะสร้างเป็น mixed-use ขนาด หมื่น ล้านบาทครับแล้วก็จะมีห้างนะครับมีตัวโรงแรมเป็นพวก branded resident ด้วยนะครับในเครือของ Starwood ครับซึ่งตัวโรงแรมในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยคึกคักขึ้นเป็นอย่างมากนะครับทั้งคนไทยที่จะเดินทางผ่านโครงข่ายรถไฟความเร็วสูงมาได้นะครับรวมถึงรัสเซียที่หลบภัยหรือชาวจีนที่อยู่ในแถบนี้อนาคตเนี่ยก็จะได้เห็นภาพว่าจะมีการเปิดตัวคอนโดหรูๆในแถบนี้มากขึ้นนะครับอย่างเช่นในแบรนด์ของ Habitat เองเนี่ยก็เปิดตัว Wyndham Grand Residence วงอมาตย์นะครับก็เป็นคอนโดหรูอยู่บนที่ดินแพงสุดของพัทยาเลยทีเดียว ซึ่งก็เป็น Branded Residence นะครับที่ใช้เครือของ Wyndham เนี่ยมาบริหารนั่นเองครับงั้นก็รอชมกันตอนต่อไปเลยนะครับสุดท้ายชลบุรีก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่น่าลงทุนติดอันดับต้นๆของไทยอยู่ดีครับแล้วเพื่อนๆเก่งกันบ้างล่ะก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live นะครับ และขอเวลาหนึ่งวินาทีนะ กดติดตามที่ถึง หนึ่ง ล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครอยากฟังเขารู้ข้อมูลเชิงลึกนะฮะ ก็ผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงครับ ถ้าใครอยากลงทุนในอสังหา มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วเนี่ยอยากจะมาปลดล็อกในอสังหาริมทรัพย์นะครับอยากจะถือทรัพย์ได้นานๆยาวๆได้แค่พอเป็นบวกถือนานแล้วก็กำไรกว่า ก็ห้ามพลาดสัมมนานี้ได้เลยนะครับกด add ไลน์ข้างล่างนี้ครับสุดท้ายถือได้กว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับ เพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน สี่ ประเภทด้วยกันนะครับ คือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิต สร้างเสเมนอย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ